ธาตุไม้คือมาสุ่มที่เมืองไม้นี่คือออกทองเฮ้ย เอ้าได้เฉยเฮ้ยเป็นไงคุณผู้ชมทีเดียวคือ10อันได้แล้วโอ้โหแบบ พืชหรือธาตุอะไรเงี้ยมันก็ทำให้พลังโจมตีแรงขึ้นเอ้ยนอกเรื่องแล้วคุณผู้ชมครับนอกเรื่องแล้ว ผมนอกเรื่องแล้วจริงๆผมก็จะพาไปสุ่มคุณผู้ชมผมมานอกเรื่องอะไรกับเรื่องนี้เนี่ย เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวเลยคุณผู้ชมไปหาดูในคลิปเอาแล้วกันไม่เกี่ยวกับผมละผมนอกเรื่องเกินไปโทษทีนะครับไปเมืองพืชกันคุณผู้ชมครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมสูตรที่ดีที่สุดคุณผู้ชมการที่เราจะสุ่มเทพธาตุไม้ได้คุณผู้ชมเราต้องไปสุ่มที่เมืองไม้ถามว่าน้องดีไหมในการต่อสู้คุณผู้ชมผมก็ ในมุมมองผมนะ เหมือนน้องจะเป็นสาย support มากกว่าคุณผู้ชมในมุมมองของผมจริงๆนะมุมมองในส่วนตัวนะเหมือนก็ว่าน้องจะเหมาะกับการแบบว่าเล่นสาย support มากกว่าสายโจมตีคุณผู้ชมเพราะว่า skill ใหญ่ของน้องเขาค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบเป็นสาย support จริงๆคุณผู้ชมโอเคเราก็จะมาสุ่มกันที่เมืองนี้คุณผู้ชมโอเคครับมา คือแบบนอกเรื่องไปไกลตอนต้นคลิปผมมาครับส่วนหนึ่งที่ผมสุ่มก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากเอาไปเล่นมากมายคุณผู้ชมแต่ว่าผมชอบน้องมันน่ารักดีคุณผู้ชมอยากได้สะสมไว้เพราะว่าถ้าเกิดรอให้แบบว่า rerun มาแบบนี้มันจะโอกาสออกยากกว่าแบบว่าการมาเริ่มต้นคุณผู้ชมแล้วก็โอกาสสุ่มเนี้ยมันจะง่ายกว่านะจริงๆถ้าเป็นตัวที่เพิ่งเริ่มต้นมามันจะสุ่มง่ายกว่านั่นเฮ้ยทองไหม เฮ้ยทองอีกแล้วเฮ้ยเอาจริงไหมเนี่ยทองอีกแล้วเฮ้ยทองบ่อยไหมผมเที่ยวก่อนผมสุ่มทีเดียวก็ทองนะเที่ยวนี้ก็ทองเอ้ยลืมเปิดเสียงเพลง อย่าหลุด rate นะทองอย่าเฮ้ย10อันออกทองแบบเฮ้ยจริงคุณผู้ชมสูตรเนี่ยคือมาสุ่มที่เมือง คือแบบถ้าสุ่มธาตุไม้คือมาสุ่มที่เมืองไม้นี่คือแบบออกทองเฮ้ย เอ้าได้เฉยเฮ้ยเป็นไงคุณผู้ชมทีเดียวคือ10อันได้แล้วโอ้โหแบบ เฮ้ยเที่ยวก่อนผมก็สุ่มแบบ10อันคุณผู้ชมตอนที่ผมเปิดคลิปแรกที่ว่าสูตรอะโอ้ได้ตัวนี้คุณผู้ชมได้2ตัวเลยเกือบ เที่ยวก่อนผมก็เปิด10อันคุณผู้ชมแล้วคือมาเปิดที่เมืองน้องครับคุณผู้ชมก็คือแบบว่าคือมาเปิดที่เมืองน้องอะคือได้เลยคุณผู้ชมคือโอ้โหได้จริงเกือบ แค่10อันออกคุณผู้ชม เฮ้ย นี่คุณผู้ชมจำไว้คุณผู้ชมพิกัดก็คือกลางลานเลยคุณผู้ชมมายืนแบบเพราะว่าใน quest เทพเจ้าเหมือนเราจะต้องมาต่อสู้ตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมแต่ผมยังมาไม่ถึงหรอกแต่ว่าคือแบบผมจำได้เคยเห็นเขาเล่นอยู่คุณผู้ชมมันจะมีการมาต่อสู้นี้แล้วก็มายืนกลางลานคุณผู้ชมครับยืนตรงเนี้ยแล้วสุ่มเลยคุณผู้ชมแบบโอ้โหคนกำลังเยอะเป็นพิธีเลยแบบเฮ้ย เอาจริง10อันออกคุณผู้ชมเลิกสุ่มแล้วต่อไปคือแบบไม่สุ่มแล้วคุณผู้ชมอ้าวหายไปไหนวะ วัด อ๋ออยู่คุณผู้ชมหัวเป็นสีขาวเลยมองไม่เห็นคุณผู้ชมนี่ มันเชิงจ้าซะเหลือเกินคุณผู้ชม นี่เหมือน skill หลักๆของน้อง นี่ธาตุไม้คุณผู้ชมโหเฮ้ย10อันออกคุณผู้ชมดีผมเก็บไอ้นี่ผมยังไม่ได้เอาอัพตัวละครคุณผู้ชมผมแบบ รอใจจดใจจ่อคุณผู้ชมรอแบบว่ารอเต็มที่เลยแบบรอสุ่มเลยคุณผู้ชม เกือบผมเก่ามันต้องมาแน่ๆโอ้โหแบบเฮ้ย10อันออกสีทอง จริงๆเนี่ยสูตรนี้จะใช้ได้คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนั้นคือที่ผมมาสุ่มครั้งแรกอะผมก็มาที่เมืองนี้คุณผู้ชมเพื่อมาสุ่มคุณผู้ชมคือแบบว่า แต่ว่ามันออกสีทองจริงแต่มันหลุด rate คุณผู้ชมมันไม่ออกตัวนี้คุณผู้ชมเที่ยวนี้ก็คือแบบว่าผมมาที่เมืองนี้อีกคือแบบ โอ้โห ไม่ได้ฟาร์มไว้เลยคุณผู้ชมคือแบบผมไม่กะว่าผมสุ่มได้ผมแค่มาสุ่มแบบกะทำคลิปเล่นๆเฉยๆผมไม่คิดว่าผมจะได้ผมก็เลยไม่ฟาร์มมันไม่สู้ด้วยคุณผู้ชม เอาแล้วผมต้องไปฟาร์มแล้วงานนี้คือแบบ สรุปออกเฉยคือแบบ เฮ้ยได้แล้วคุณผู้ชมครับเทพมาแล้วต่อไปก็เก็บหินไว้รอตัวธาตุสายลมที่ผมอยากได้อย่างเดียวคุณผู้ชมคือแบบมันมีตัวนึงที่ผมอยากได้มากเป็นธาตุลมคุณผู้ชมเกือบ ค่อนข้างหวังมากกว่าเทพคุณผู้ชมตัวเทพนี่คือแบบผมแค่แบบว่าอยากได้ติดไว้เฉยคุณผู้ชม artifact ธาตุไม้เหมือนผมจะไม่มีเลยนะอ๋อมีไม่มีเลยเหมือนผมไม่เคยอัพตัวละครให้เป็นธาตุไม้เลย ก็เดี๋ยวไว้ค่อยหา artifact มาใส่ให้น้องหน่อยคุณผู้ชมหลักๆน่าจะเป็นสาย support น่าจะใส่ artifact แบบว่าเป็นตามธาตุแล้วก็น่าจะใส่แบบว่าเป็นเพิ่ม นะครับเพิ่มพลังมากกว่าเหมือนอ้างอิงจากคุณสมบัติแล้วน่าจะเป็นสาย support นะ คือแบบ เพื่ออาวุธก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่เน้นเลยคือแบบไม่เน้นอะไรเลยคือแบบ เอ้ยหรือจะเก็บหินไปสุ่มอาวุธให้น้องดี ตะเกียงเนี่ย หรือจะเก็บหินคราวหน้าผมจะมาสุ่มอาวุธดีนะ เพราะว่ามีตะเกียงอยู่ไม่แน่ว่าคราวหน้าผมอาจจะมาสุ่มเอาตะเกียงคุณผู้ชมคือแบบ เฮ้ย 10S ออกเลยคุณผู้ชมคือแบบ ออกง่ายเหมือนแบบออกง่ายเกินอันนี้โอ้นี่เหลือ8คุณผู้ชมเกือบถ้ามีอีก2เฮ้ย ถ้าเกิดผมอัพอีกตัวผมได้2นะเดี๋ยวไว้ผม ไปอัพอีกตัวดีกว่าคุณผู้ชมไปอัพตัว ถ้าเกิดเอาไปอัพตัวนี้ให้เต็มเนี่ยน่าจะได้คุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็น่าจะใช้ไม่เยอะนะถ้าอัพไปเต็มคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปอัพนะแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มตัวนั้นให้ดูอีกทีคุณผู้ชมคือแบบ เฮ้ยจริงดิแบบ ออกง่ายเกินคือแบบง่ายจริงคุณผู้ชมคือแบบผมไม่คิดว่ามันจะออกคุณผู้ชมคือแบบ คือผมก็คือเคยตั้งสมมติฐานเล่นๆคุณผู้ชมว่าเอ้ยให้เรามาที่เมืองนี้คุณผู้ชมแต่คือแบบตอนนั้นผมไปนั่งอยู่กรงข้างล่างเมืองคุณผู้ชมแล้วผมสุ่มแล้วมันคือสีทองจริงแต่มันหลุด rate ไงคือผมก็เฮ้ยหลุด rate เฉยคุณผู้ชมได้เป็นตัวอื่นคุณผู้ชมครับแต่ว่าเที่ยวนี้ก็คือแบบว่า คือไม่หลุด rate คุณผู้ชมครับคือแบบของจริงไม่ติงนังนะคุณผู้ชมคือออกเลยอะไรอย่างนี้ว่าแต่อยู่ไหนอะที่ฮิวก่อนคุณผู้ชมหลังจะไปตีหนัก แล้วก็อย่าต้องไปเก็บของมาอัพน้องคุณผู้ชมคือแบบโอ้โหไม่ได้ฟาร์มเก็บไว้คุณผู้ชมไม่คิดว่าจะได้คุณผู้ชมผมแบบไม่ได้สายสุ่มขนาดนั้นไม่คิดว่าจะออกง่ายอย่างนี้คุณผู้ชมครับก็เลยแบบ ไม่ได้เก็บไว้เลยต่อไปผมต้องไปฟาร์มดอกไม้นี้แล้วก็ ผงไอ้นี่ได้จากอะไรอะ drop จากตัวละครโห ของต้องไปฟาร์มเยอะมากคุณผู้ชมครับคือแล้วก็ตัวธาตุไม้นี้อีก drop จากตัวนั้นอีกคุณผู้ชม เอาละคุณผู้ชมครับก็เอาว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับคือแบบว่าถ้าอยากสุ่มออกง่ายๆอย่างนี้คุณผู้ชมครับคือมาที่เมืองเลยคุณผู้ชมครับคือเนี่ยผมยังเล่นมาไม่ถึงด่านนี้ยังเปิด quest เทพเจ้าไม่ถึงคุณผู้ชมแต่ว่าคือแบบ ผม warp มาเปิดไว้ก่อนเพราะผมรู้ว่าตัวน้องจะมาผม warp มาเปิดแผนที่ไว้ก่อนคุณผู้ชมเพื่อจะมาคุณผู้ชมมาถึงก็ยืนตรงกลางคุณผู้ชมเอาให้เด่นคุณผู้ชมเอาแบบว่าให้มองเห็นข้างหลังคุณผู้ชมว่ามีปราสาทอยู่เนี่ยคุณผู้ชมล่อไว้คุณผู้ชมหลอกล่อนะครับให้เด็กน้อยออกมาจากปราสาทคุณผู้ชม <laughs> ประมาณนั้นในการสุ่มคุณผู้ชม คือแบบ เฮ้ยเอาจริงคุณผู้ชมออกง่ายแบบ โหออกเฉยคือผมรู้สึกแบบ ตอนแรกผมก็โม้แบบแรกๆคุณผู้ชมผมไม่คิดว่ามันจะออกงี้คุณผู้ชมเสือหนึ่งเอ้ยยังไม่ได้เอาน้องออกมาเล่นเลย ก็หลักๆน่าจะใช้เป็นสาย support กันพยายามจะหาของที่พอใช้ได้มาใส่ให้น้องคุณผู้ชมแล้วก็เอาน้องไปใส่ support เท่ากับว่า5ดาวผมมีกี่ตัวแล้วเนี่ย ทีมนี้คุณผู้ชมนี่เด็กน้อยน่ารักคุณผู้ชม โอ้โหแบบไหนอย่างนี้ต้องลอง ไปลองไหนดี monster ไปลองได้แถวที่น้องอยู่แล้วกันคุณผู้ชมนี่ อย่างนี้ต้องลองหน่อยไปถ่ายรูปแชะๆหน่อยครับน้องก็เป็นสายถ่ายรูปคุณผู้ชมนี่ คือยังไม่ได้เปลี่ยนปีก ไหนเอ่ย ไม่มีอะไรให้ลองเลย โอ้โห ถ้าไปลองกับตี้นี้จะไหวไหมน่าจะเยอะไม่ไหว แค่กะจะเอาน้องมาเดินเล่นเฉยไม่มี monster เล็กๆให้ไม่มีตัวกิกกี้มาให้ตีเล่นเลยคุณผู้ชมเจอแล้วหนึ่งตัว แชะอุ้มอ้าว what หรือไม่มีผลกับตัวธาตุพืช เหมือน skill น้องจะไม่มีผลกับตัวธาตุพืชป่ะ นี่โอ้โห โอ้โห skill โอ้โหน่ารักมากคุณผู้ชมนี่ ว้าโอ้โห ไปแล้วคุณผู้ชมครับมาอวดให้ฉายเฉยๆคุณผู้ชมก็อย่าลืมคุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่จะสุ่มชมแค่10อันก็พอคุณผู้ชมครับมี10อันก็สุ่มไปเลยคุณผู้ชมครับคือแบบว่าแต่ต้องเน้นชมไปสุ่มที่เมืองน้องดีกว่ามีโอกาสได้มากกว่าคุณผู้ชมโอ้แบบสุดจัดประหลัดบอก